แค่เปลี่ยนโลกก็เปิดลาสวูดฮอยลุนเปิดตัวกับนาโปลีสวยหรูยิงประตูแรกได้ทันทีพาทีมเก็บสามแต้มพร้อมสถิติสุดหรูที่ไม่เคยเกิดขึ้นในชุดของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สวัสดีนะครับขอรับสู่ช่องมุมธงคอบอลจริงต้องมุมธงนะครับวันนี้ยังคงมีข่าวสารความเคลื่อนไหวรวมไปถึงคอนเทนต์ฟุตบอลจากทั่วโลกมาอัปเดตกันเหมือนเดิมก่อนอื่นฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องมุมธงกันไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารความเคลื่อนไหวรวมถึงคอนเทนต์ฟุตบอลจากทั่วโลกที่นำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ขอไปที่ศึกบอลกัลโช่ซีเรียอิตาลีกันหน่อยนะครับก็มีอดีตนักเตะของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโชว์ฟอร์มได้อย่างสวยหรูนะครับเขาคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนั่นก็คือลาสวูดฮอยลุนดาวยิงทีมชาติเดนมาร์กที่ย้ายไปร่วมทีมนาโปลีแบบยืมตัวแล้วก็มีออปชั่นซื้อขาดหลังจบฤดูกาลนี้หากทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยนั่นเองนะครับซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับนาโปลีเนี่ยเจองานค่อนข้างหนักเลยนะครับเพราะว่าต้องออกไปเยือนฟิออเรนติน่านะครับซึ่งเป็นทีมระดับหัวแถวของศึกบอลกัลโช่ซีเรียอาอิตาลีนะครับซึ่งเกมนี้ทางอันโตนิโอคอนเต้กุนซือใหญ่ของนาโปลีก็จัดทัพจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับขุมกำลังตัวหลักไม่ว่าจะเป็นเควินเดบรอยที่เพิ่งย้ายมาจากแมนซิตี้แล้วก็นักเตะยอดเยี่ยมของกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาอย่างสกอตต์แม็กโทบิเน่ก็ออกสตาร์ทเป็นสิบตัวจริงนะครับที่น่าสนใจก็คือในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้านะครับเพราะว่าทางนาโปลีเนี่ยก็ให้โอกาสลามูสฮอยลุนนะครับยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าเลยนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้โรเมลูลูกากูบาดเจ็บพักยาวหลายคนก็คงทราบอยู่แล้วนะครับแล้วก็ทางอันโตนิโอคอนเต้เนี่ยก็มักที่จะใช้บริการของโรนโซลูก้านะครับที่เพิ่งย้ายมาร่วมทีมในซีซั่นนี้ยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าแต่ลูก้าเองฟอร์มก็ค่อนข้างฝืดนะครับทำให้เกมนี้ทางอันโตนิโอคอนเต้ก็มอบโอกาสให้กับลาสฮอยลุนนะครับที่เพิ่งย้ายมาจากแมนยูออกสตาร์ทเป็นสิบเอ็ดตัวจริงนัดแรกทันทีแล้วก็ทางลาสฮอยลุนก็ไม่ทำให้อันโตนิโอคอนเต้และแฟนนาโปลีต้องผิดหวังนะครับใช้เวลาเพียง สิบสี่ นาทีก็ทำประตูในสีเสื้อของนาโปลีได้สำเร็จนะครับโดยเกมนี้เนี่ยฝั่งของนาโปลีได้ประตูนำเร็วตั้งแต่ หก นาทีแรกนะครับจากลูกยิงจุดโทษของเควินเดบรอยนะครับก่อนที่เป็นลาสมุทฮอยลุนที่ได้บอลจากเพื่อนที่แทงทะลุช่องจากกลางสนามนะครับเป็นลูกเก่งของเขาเลยใช้ความเร็วฉีกหนีแนวรับแล้วก็ใช้ความแข็งแกร่งบังไม่ให้แนวรับของฟิออเรน่าเข้าถึงตัวก่อนที่จะหลุดเดี่ยวไปดวลกับดาบิดเดเคอาร์ก่อนที่จะยิงประตูสุดเซอร์ไพรส์เลยนะครับที่เซอร์ไพรส์ดีไม่ใช่อะไรนะครับเพราะว่าปกติลาสมุทฮอยลุนเนี่ยจะเป็นกองหน้าที่จบสกอร์ด้วยเท้าแต่ก็คือเท้าซ้ายแต่คราวนี้โอ้โหเรียกได้ว่ากลายเป็นยิงประตูแบบร่างทองเลยครับเพราะว่าเขาเอียงตัวออกซ้ายแล้วก็แปบอลด้วยขวาข้างที่ไม่ถนัดส่งบอลผ่านตัวดาบิดเดเคอาร์จอมเซฟของฟิออเรน่าบอลตุงตะข่ายอย่างสวยงามแล้วก็เยือกเย็นคมกริบนะครับก็ทำให้ทางนาโปลี นำไป สองศูนย์ ก่อนที่สุดท้ายนาโปลีจะเอาชนะไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่ง เก็บ สาม แต้มได้สำเร็จจากการลงสนาม สาม นัดก็ทำให้พวกเขามี เก้า แต้มนะครับนำเป็นจ่าฝูงของศึกบอลเกาโชซิลาอิตาลีต่อไปนะครับซึ่งแน่นอนนะครับฟอร์มของราสมุสฮอยลุนเป็น ที่กล่าวถึงอย่างมากมายนะครับเพราะว่าเขามีโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงแล้วอยู่ในสนาม เจ็ดสิบสาม นาทีก่อนที่จะถูกเปลี่ยนตัวออกโดยเป็นลอนโซลูก้าที่ลงสนามไปแทนเขาฝากผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมชนิดที่ว่านี่คือสถิติที่ว่ากันว่าเป็นการเกิดใหม่ของราสมุสฮอยลุนเลยนะครับเพราะว่าเขาลงสนาม เจ็ดสิบสาม นาทียิงไป หนึ่ง ประตูจ่ายบอลในพื้นที่สุดท้ายหรือว่าพวก key pass เนี่ยสำเร็จ หนึ่ง ครั้งนะครับแล้วก็มีโอกาสสับไกยิง สอง ครั้งแล้วก็ตรงกรอบทั้ง สอง ครั้งเลยและที่เซอร์ไพรส์สุดๆก็คงเป็นการเลี้ยงบอลนะครับที่สำเร็จถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การวางบอลยาวแม่นยำถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่สำคัญชนะดวลลูกกลางอากาศ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเท่ากับว่าทางราสมุสฮอยลุนออกสตาร์ทกับนาโปลีได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็ perfect มากๆนะครับก็ไม่น่าเชื่อว่าแค่เปลี่ยนทีมไปแป๊บเดียวนะครับก็ทำให้ราสมุสฮอยลุนเนี่ยเปลี่ยนแปลงฟอร์มการเล่นได้อย่างเฉียบพลันเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าก็ต้องไปรอดูยาวๆนะครับว่าอันโตนิโอคอนเต้จะปั้นให้ราสมุสฮอยลุนกลายเป็นยอดดาวยิงแล้วก็เป็นเครื่องจักรสังหารประตูอย่างที่เขาเคยไว้วางใจโรเมลูลูกากูในการทำประตูได้อย่างต่อเนื่องทั้งการคุมอินเตอร์แล้วก็การคุมทีมอย่างนาโปลีหรือเปล่านะครับแต่ว่าเมื่อออกสตาร์ทได้สวยหรูแบบนี้ก็จะทำให้ราสมุสฮอยลุนเองมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปรอดูว่าเขาจะกลายเป็นกองหน้าร่างทองแล้วก็สุดฟอร์มสุดปังกับทางนาโปลีหรือเปล่าถ้าเขาทำได้อย่างที่ผมบอกนะครับแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเสียดายเจ้าหนูราสมุสฮอยลุนอย่างแน่นอนครับแต่ว่าตอนนี้น้องมันไปได้ดีเราก็ขออวยชัยให้ไปให้สุดประสบความสำเร็จให้ได้ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวนะครับของราสมุสฮอยลุนที่นำมาฝากกันในวันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมกันไว้ด้วยแล้วเจอกันใหม่ครับวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ